สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้อากาศดีแจ่มร้อนสะใจนะครับผม ผมมาอยู่ที่ คอกแพะของพี่เล็กนะครับผมนะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะมือใหม่ อีกท่านหนึ่งเลี้ยงแพะมือใหม่ป้ายแดงเลย ดูทำโรงเรือนเหมาะมากๆเลย เลี้ยงแพะเพราะที่แหล่งอาหารกระถินเยอะพี่เล็กเลยตัดสินใจเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ ในเขต จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมนะ จังหวัดอุทัยธานีที่นี่บรรยากาศท้องทุ่งนาเลยนะครับกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเลย เราก็เลย เข้ามาหาพี่เล็กหน่อยมาพูดมาคุยกัน ว่าเป็นยังไงบ้างนะการเลี้ยงแพะสำหรับที่นี่ อ่าเลี้ยงแบบ ยืนยืนโรงเรือนนะครับผมนะยืนโรงเรือนเลยแหละ เพราะว่าพี่เล็กนี่มีพื้นที่ล้อมแล้วก็ ให้แพะอยู่ในโรงเรือนหากระถินให้กินนะครับผมนะเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่รับชมทางบ้านเลยเนี่ย รั้วรอบสามคูณสามเสาซีเมนต์รอบเลยล้อมด้วยตะข่ายนะสี่คูณสี่สิบเซนล้อมหมดเลยล้อมหมดเลยแค่นี้พื้นที่ ไม่ถึงไร่นะครับผมพื้นที่ไม่ถึงไร่ พื้นที่ไม่ถึงไร่เลยก็เลี้ยงแบบสบายๆนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่รับชมทางบ้านอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยและสามารถโทรเข้ามาพูดมาคุยกับผมหน่อยตามไปเบิ่งที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หกยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับผมนะ ลุงครับลุงที่นี่มันขึ้นอำเภออะไรครับลุง จังหวัด
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัย
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยลุงลุงลุงชื่ออะไรนะ
นายสมจิต
ลุงสมจิตนะครับผมเนี่ยทำกับพี่เล็กสองคนเลยโรงเรือนเนี่ยทำกี่วันครับลุงเนี่ยโรงเรือนที่เราเห็นอยู่เนี่ย
สี่วัน
สี่วันโอ้โหเนี่ย เครื่องบนเป็นไม้มุงด้วยแผ่นเหล็กเมทัลชีต ยกพื้นสูงประมาณเมตรห้าสิบนะครับผมเหมาะมากๆรองรับแพะ แพะนี้ได้เป็นสิบสิบตัวเลยนะสบายๆเลย ถือว่าเหมาะถือว่าเหมาะลุง ลุงแต่ก่อนเขาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ก่อนเขาปลูกมัน
ปลูกมันสำปะหลัง
ครับ
อ๋อกี่ไร่ครับตรงเนี้ยของพี่ของพี่เล็กเนี่ย
มัน เจ็ดไร่กว่า
เจ็ดไร่โอ้
เนี่ยมันแค่แค่เนี้ยไปโน่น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 
ครับ อ๋อ
โน่นแหละแค่
เจ็ดไร่กว่า ถ้าทำมันมันคงได้ไม่ไม่เท่าไหร่นะลุงนะต่อปีได้เยอะไหม
ถ้าไม่ตายก็ ยี่สิบกว่าตัน
ยี่สิบกว่าตันเจ็ดไร่นี่นะตันเท่าไหร่เขาซื้อขายกันครับ
มันตันละ พันหกพันห้า
อ๋อ ก็เลยปรับพื้นที่ที่เรามาทำไร่มันแล้วเนี่ยมาเลี้ยงแพะแบบนี้นะ
นะ
อือหือ มันน่าจะ ให้ผลตอบแทนได้ไวกว่า ดีกว่ากันอ่ะแล้วน้ำล่ะลุงแพะเนี่ยมัน
ฮะ
มีน้ำเนื้อเราไปมันแรงงี้เรามีน้ำประปาไหมที่นี่ไม่มีหรือไง
ป้าป๋ามีเนี่ยเลาะข้างถนนเนี่ย
อ๋อข้างในมีหมู่บ้านไหม
มีที่ตักไปเนี่ยมีบ้านตลอดนะสุดสุดเสาไฟเนี่ย
อ๋อที่มีเสาไฟอะนะเข้าไปข้างในมีหมู่บ้าน
นะ มีเนี่ยปักสุดนู้นนะของหินเนี่ย
ครับประปาก็วิ่งตามริมถนนนี่เหรอ
ป้าป๋าวิ่งตามริมถนนไปนะ
หน้าแล้งงี้น้ำไหลไหมน้ำประปาไหลไหม
ไหล
โอ้ดีจังเลย แสดงว่าเหมาะแสดงว่าเหมาะนี่
แต่ชุดจุกผมมันไม่ได้ใช้ประปา
อ๋อ
ใช้น้ำบ่อ
ใช้น้ำบ่อบ่อธรรมชาติเรานี่นะ
บ่อธรรมชาติเรา
มันมีตลอดปีไหมล่ะ
ไม่แห้งบ่อนี้ไม่แห้ง
อ๋อเนี่ย
แต่ก่อนนี้กินได้เดี๋ยวนี้กินไม่ได้ได้ดิ
ครับอืม
มันพังเสีย
เหรอ
ไมโครตกเสียเลย
อืม
ไมโครตกเอาวงขึ้นเสียเลย
ทำสี่วันคอกโหเหมาะมากๆเลย ไม้เลื่อยมือทำทั้งหมดเลยไม่ได้ใช้โครงเหล็กเลย แสดงว่าใช้แรงงานคนกับตะปูตอกอย่างเดียวเลยเนี่ย เสานี่เอาธรรมชาติเลยนะไหนตะปู
เนี่ย
โอ้โห ที่กี่นิ้วเนี่ย
ห้า
ห้านิ้วทุกตัวเลยเหรอลุงทุกตัวเลยนะ
สี่มั่งห้ามั่ง
คอบนนะนะ อืม
ห้า
โอ้เนี่ยแกนไม้เลยโอ้เหมาะมากๆเลย แล้วเราก็ล้อมไม่หมดมันก็สบายเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอพี่เล็กกันพี่เล็กไปตักกฐินอยู่ยังไม่มากัน ที่นี่ เน้นแบบพิเศษเลยเน้นเป็นพ่อร้อยนะครับผมมาคุมเลยพี่เล็กเน้นพ่อร้อยมาคุมเลย ร้อยออสเตรเลียนะครับผมนะโอ้โหสดปลอเลยวัยหกเดือนเศษนะครับ แม่พันธุ์เลือดสูงท้องนะครับอืมแจ่มทุกตัวเลย ก็แสดงว่าลูกนี่ท้องจากพ่อร้อยนี่ออกมาเนี่ยแต่ไม่ใช่ท้องกับพ่อร้อยตัวนี้นะพ่อร้อยกับตัวเก่านะครับผมนะ
อ่าเออเออเออ
โอ้โห แถวบ้านเรามีคนเลี้ยงเยอะไหมลุง
ดำนี้ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
เนี่ยมีเนี่ยคนแรก
อืม
คนแรก
เจ้าแรกของอำเภอ หมู่บ้านอะไรนะตรงเนี้ย
บ้านหนองกลางดง
บ้านหนองกลางดงเจ้าแรกเลยอำเภอหนองฉางเหรอ
ตำบลหนองนวลอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัย
อืมบ้านกลางดง
อ่า
ตำบลหนองนวล
ตำบลหนองนางนวล
หนองนางนวล
อ่าอ๋อ
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเจ้าแรกนะครับผมเนาะของพี่เล็กเลยเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ
ไอ้
ถ้าพี่น้องเรารับชมอยู่บริเวณใกล้เคียงนะสามารถเข้ามาดูที่ฟาร์มแพะของพี่เล็กได้นะเป็นแนวทางดีเลยสำหรับมือใหม่เลยนะครับผมเนี่ยทำโรงเรือนขนาดไหนยกพื้นขนาดไหนใช้งบประมาณขนาดไหน ในพื้นที่แบบนี้นะสบายๆนะครับผมนะ ผมหน่อยตามไปเบิงอ้าวบุกมาถึงที่นะครับผม มาพูดมาคุยกับพี่เล็กกันเดี๋ยวพี่เล็กมานะครับนี่ โอ้ ทางพี่เล็กก็ ไว้วางใจนะครับผมนะให้เราโอ้เดี๋ยวนะหน่อยดูสายพันธุ์ให้หน่อยบอกเงี้ยก็เนี่ย ดูพี่พี่เล็กมาก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะ ไม่ขี้เลี้ยวขี้เลไม่สวยไม่เด่นก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะครับผม อ่ะขอบคุณมากๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามได้ทาง YouTube ตามไปเบิง Official และทางเพจ Facebook ตามไปเบิงเดี๋ยวสักครู่เรามาคุยกับพี่เล็กกันนะครับ โอ้ ประมาณนี้เลยเงียบดีนะตาเงียบดีกลางคืนเนี่ยยุงเยอะไหมครับแถวนี้ยุงเยอะไหมยุง
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอ่ะ
เหรอหน้าหน้าฝนนะ
ธนาฝนชุม
น้ำท่วมไหมตรงนี้
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมเลยอืม
แน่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 
ถ้าพี่น้องเกษตรกรเราในหมู่บ้านส่วนมากเขาทำอาชีพอะไรลุงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันไหมหรือ
มีมีควายหลานชายเลี้ยงอยู่สามสิบกว่าตัวนะ
โอ้ดีไหมควายดีไหม
อีกคู่นางเพิ่งตกลูกมาตัวเดียวนี่คู่คู่หนึ่งเขาให้มันห้าแสนมันยังไม่ขายมันนะ
โอ้โห สวยเลยนะ
สวย
อืมเป็นควายยักษ์นะครับควายสายพันธุ์ยักษ์เลย
โอ้ยของมันสวย
เหรอ โอ้โหของพี่เล็กนี่ได้ยินว่าเลี้ยงควายเหมือนกัน
เลี้ยง อยู่ตรง
เป็นเป็น
โค้ง
ควายสวยไหม
ไม่เคยได้ไปดูใกล้ๆสักที
อืมแต่ทางสายอุทัยธานีเราสายพันธุ์ควายเด่นนะลุงเด่นนะ ควายจะเด่นมากทางอุทัยธานีนะครับผม ควายยักษ์ควายเด่นควายสวยต้องสายอุทัยธานีนะครับผมนะนี่ โอ้โห ผมชอบมากเลยลุงผมชอบโรงเรือนมากเลยไม่น่าเชื่อมองพื้นๆไม่น่าเชื่อว่าทำกันแค่สองคนเนาะ แล้วฝีมือสี่วันด้วยนะ ได้ขุดหลุมลงลึกไหมเนี่ยเสาเนี่ย
ลึก
อืม ฝีมือมากๆต้องถามพี่เล็กแล้วว่าไอ้โรงเรือนนี่เอาแบบมาจากไหน ถึงได้ แน่นอนขนาดนี้นะครับ ลงตัวสุดๆนะครับ อย่างนี้แพะเพลินครับโน่นพี่เล็กมาแล้ว พี่เล็กมาแล้ว พร้อมทีมงานนะครับผมอ้าวลูกน้องผมทำไมไปขึ้นตัดกฐินกับพี่เล็กวะน่ะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ยังไงวะน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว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  เฮ้ยไปไหนมา
เราก็กิน
ฮะ
เราก็กิน
ไปตัดกฐินมา เฮ้ย
เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวนะ
เอ้า คุณมากับผมไม่ใช่แล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ใช่อยู่นี่
โอ้
เอาเลยนะ
เยอะไหมกฐินที่นี่เยอะไหม
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเลยนะโอ้โหนู่นพี่เล็กมาแล้ว โอ้โหมาเต็มคันไปแป๊บเดียวเอง
กินมันชอบกิน
เดี๋ยวเราเอารถเราออกก่อนนะเกียร์กับพี่เล็ก
ไปโค้งไหนมา
เออเข้าได้เฉยเลย เอิ้น มาเต็มลำเลย โอ้ย
จับเสียนอยู่แล้ว
แจ่ม
โอ้โหอันนี้มาคุกฝุ่นใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
ดึงหนีแล้ว
อุดมสมบูรณ์สุดๆ
เนี่ยกระถินอย่างเงี้ยแก่ๆ
โอ้โหอย่างนี้ชอบเลย
เอา เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ นี่อย่างกับพวกเลี้ยงกับปลูกไว้เลยนะ
อืม
ไปแป๊บเดียวมานะ โอ้โหเนี่ยเนี่ยสมบูรณ์มากๆ
ฮะ
ขับมากระถินร่วงทางเลยต้องย้อนกลับไปเอา
โอ้โห พี่ถ้าอย่างเงี้ยหายห่วงเลยพี่เล็ก
ครับ
อ้าวพี่เล็กสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่เล็กนะครับผมเจ้าของฟาร์มที่อ่าหนองฉางหมู่บ้านอะไรนะพี่นะ
บ้าน
หนองกลางดง
หนองกลางดงตรงนี้ครับ
หนองกลางดงที่หนองฉางอุทัยธานีนะพี่นะ
ครับ
เจ้าแรกเลยพี่เล็กเราเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนี่กำลังชมโรงเรือนอยู่พี่โอ้โหลงตัวสุดๆนะ ลุงบอกใช้เวลาทำสี่วัน
ขึ้นนนไหมแม่ลูก
ไม่น่าเชื่อนะ แจ่มเลยแหล่งอาหารสมบูรณ์สุดๆไอ้ที่เลี้ยงเลี้ยงนี่คือแหล่งอาหารมันสมบูรณ์นะพี่เนาะ
เห็นหญ้าเห็นกระถินมีก็เลย คิด
เลี้ยงแพะนี่เหมาะเลย อือหือ
เลี้ยงอย่างอื่นก็ยังว่า
มันเป็นยังไงพี่
เลี้ยงอย่างอื่นก็อย่างเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรก็ซื้ออาหารให้มันไงแต่อย่างเงี้ย
อืม
เราหาตามพื้นที่เรา
กินตามธรรมชาตินะพี่เนาะ
ใช่
พูดง่ายว่าลดต้นทุนในการเลี้ยง
ใช่
อือหือ แล้วเห็นว่าเลี้ยงควายด้วยพี่เป็นไงบ้างเลี้ยงควาย
ก็ดีครับ
นะของพี่เล็กเป็นควายสายพันธุ์ใหญ่หรือยังไงครับ
ชัดกลางครับมีก็มีสวยบ้าง
อ๋อปล่อยไหมแพะควายเราเรื่องไหม
ล้อมเลยล้อมปล่อย
อ๋อล้อมปล่อยในทุ่งพื้นที่เลย
ครับ
อือหือนี่ โอ้ทำโรงเรือนเหมาะแหล่งอาหารสมบูรณ์ถ้าอย่างนี้ก็หายห่วงเลย
ที่ขยัน
ของทุกตัวนะครับผมนะอ้าวอ้าวถ้าพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านนะบริเวณใกล้เคียงของ หนองฉางนี่แหละอุทัยธานีพูดคุยกับพี่เล็กได้เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้นะครับผมนะ ท้ายวิดีโอก็พี่น้องเกษตรกรที่ ชมในเขตนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะอยากจะดูโรงเรือนที่สวยนะโรงตัวสุดๆแบบเนี้ย
เดี๋ยวมีแกะมาอีก
อ่าเดี๋ยวมีแกะเข้ามาชมอีกนะครับผมนะพี่แล้วอย่างเงี้ยประมาณสักเท่าไหร่ต้นทุนโรงเรือนเราเนี่ย
อ่าปลูกไป หกหมื่นประมาณ
ประมาณหกหมื่นโอ้โหสบายเลย นี่ ที่นี่ก็จะจัดมาทั้งแพะทั้งแกะนะครับ ลงตัวสุดๆเลย
รั้วก็เป็นหมื่นแล้วอ่ะ
นะ ล้อมรอบเลยเนาะ
รั้วก็เป็นหมื่นแล้ว
มันมันมีปัญหาไหมเรื่องน้ำเนี่ยผมดูแล้วมันเป็นปัญหาจะ มีมีไหมเวลาฝนตกน้ำไม่ท่วมไม่หลากนะ
ไม่ไม่ท่วมครับตรงเนี้ย
ที่นี่แห้งเลยพี่
ครับ
อืม
มันก็จะเทไปนู่นอ่ะ
ครับ ถ้าเห็นแหล่งอาหารแบบนี้ก็อย่างที่เห็นนี่แหละแพะเนี่ย สะกดเลยเลยครับว่าอดหายาก สมบูรณ์สุดๆเลย
เดี๋ยวจะซื้อเครื่องสับ
อืมสับก็ได้พี่ไม่ต้องสับก็ได้ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแหล่งเราสมบูรณ์นะเราไม่จำเป็นต้องประหยัด
อย่างอย่างนี้ให้กินทั้งต้นได้เลยเหรอ
เขาเปลือกเขาเลาะหมด
อ๋ออย่างนั้นต้องตัดมา
อ่า
ตัดมาได้พวกหญ้าเนเปียตัดมาได้
อ๋อเดี๋ยวเขานั่นเขาเองไง
ครับ แต่ถ้ามีกระถินเยอะอย่างเงี้ยเนเปียไม่เดือดร้อนแน่ นี่เปียไม่เดือดร้อน ของพี่เล็กจะมีเสริมอาหารข้นนะครับผมข้างนอกแล้วก็ผิวถั่วให้กินเช้าเย็น
ติดกันทำไม
อืม
สูตรนี้อ้วนบึก
ก็ไม่รู้นะ
โอ
สู้
้
สู้กันเหรอ
มันจะมีมันจะมีตัวแพ้ตัวนั้นน่ะเนี่ย
แน่แน่อย่า
โอ้โห
ยกได้ไหม ยกไปไว้มุมนู้นดีกว่ามั้งหรือไง
สวยลงตัวสวยลงตัว
แต่รู้ว่าคุกฝุ่นแล้วเนี่ย
โรงเรือนนะผมนี่นี่นี่ ใช้พื้น หน้าสี่สี่คูณสี่โอ้โหเหมาะสุดๆเลย
อย่า จะไปแกล้งเขา
แล้วพี่เล็กเขาก็กั้นเป็นห้องแยกๆนะครับผมข้างบนประมาณนี้ ล้อมข้างๆโอ้โห
ไว้ตรงกลางก็ได้เนี่ยตรงกลางแนวแนวยาว
พี่เขาเล่นไม้ ใหม่ใส่เลยอะนะ อย่างว่างบต่างจังหวัด ไม้ราคาไม่แพงมากนะครับผมนะโอ้โหแจ๋ว ทำอะไรก็ลงตัวครับ
แนวแนวนี้ก็ได้
ชอบเลย ถือว่าทำง่ายๆนะครับผมนะ ถือว่าทำง่ายๆ
ที่เสาไปเลย
คุกฝุ่น
ที่เสาเลย
อ่าที่เสาไปเลยเนี่ยอะไรเลยไหน บิ๊กซี
อ่าก็จะกินอาหารนะก็จะกินอาหาร
โอ้ยเดี๋ยวก็จะว่าขยับอะไร
อืม
โอ้กระโดกกระเดกว่ะ
นักหนา
ไม่เป็นไร
ตัวตัวกลางมันนั่น
อาหารหมดเลยแล้วเหรอสมเมื่อกี้เนี่ย
พอแล้วกินกระถิน
อ๋อชอบจัดเลย
ไว้เช้าเย็น เดี๋ยวพี่ก็จะว่าลดต้นทุนมาเป็นต้นทุนอีก
ชอบจัด
จะกินอาหารยังไงรูปรอ
อ๋อ แจม
อย่างเดียวนะถกอะไร
อืม ชอบแกนเกินกินหมดแหละ
ตอนนี้ยังไม่ชินยังนี้ยังตื่นกันอยู่
โอ้โห และกระถินอย่างนี้กินไม่ต้องห่วงเลยว่าท้องเสียกระถินแก่อย่างเงี้ยเหมาะเลยอ่ะ
ไอ้สิ่งแก่เงี้ยดีตัดไอ้แก่เงี้ย
เหมาะเลย
ไอ้รูปรอนี่ก็จะกินแต่อาหารข้นเลย
ชอบมากเลย
ไอ้ตัว
การเอาเรื่องไหนเนี่ย
ใช่ตัวตัว